เอาเกตดินอะเกตเกต Him want big water. ว้าว ดูนะแม่ ว้าวเอมินาลีเลย จับ เอ้ย เอมิน สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้ะ ตอนแรกว่าสิพาลูกชายไปสวนสัตว์มื้อนี้เบิ่งอากาศแล้วฝนตกเหมือนเดิม ก็เลยได้มาเล่นข้างล่างแล้วจ้ะ เมื่อกี้เจี๊ยบก็เอาขยะไปทิ้ง ก็เลยเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่น กึกกึก ทำอะไร เงี้ยว เงี้ยว ใบไม้แถวนี้เริ่มออกแล้วพี่น้อง สีส้มแล้วจ้ะ Careful. จ๊ะเอ๋ <laughs> You need to pay this one and do blues. Stick you.
Broken.
Can do.
With you.
No. <laughs> Come here. Do here, I do.
Emil.
Emil can touch.
Emil. Oi.
อ่ะเตะเตะ อีไหนแม่เตะด้วย ปิ้ว เบิ่งพี่น้องพ่อกับลูก Him can play is okay and then we can shower for him. ตักดินแล้ว ไหนตักดูสิ นี่ นี่ You need to do show him what how to do your friend. More. หมาของหมู่ไอ้แฟนเจี๊ยบแล้วจ้ะ มาแล้ว
No se on vauva.
Ai te ootte täällä.
Joo.
เขาฝึกมาแล้วพี่น้อง
Emil, kato ketä tässä. Emil, kato.
เอมินดูหมาเร็ว
Kato, että Arve oli hirveän innokas, mutta mä
อันนี้แม่ทำให้ดูนี่
Tulee vettä.
ดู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 
Sadevermento salvia ja
ดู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 
Oho.
ดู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 
Täällä se on.
อ่ะทำดูสิ ทำดูแล้วเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ
Mummo muistaa.
Näin.
แต่ห้ามกินนะเอาเร็ว
Kato mitä täällä.
เดี๋ยวนี้จะโชว์เห็นบนบูทำมาเร็วเร็วเร็ว
Persen näkee. Ensin.
มาเร็วเร็วเร็วมืดมากแล้วพี่น้องมืดอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วสูนเรนเลยเอาเร็วๆไหนละเอารถนี่มาดูเทว้าวเทแล้วนี่เอาแล้วตักใส่นี่ตักใส่นี่ตักใส่นี่เอาเร็ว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 
Niin, näin. Onko kananmunan paiste? Ha. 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 Tossa Arvi. Tuu syömään. Ei se on ruoka.
ว้าวดูให้แม่ว้าวเอ็มมินเอานี่ดิจับข้างหนึ่งทางนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บใส่เอาเร็วตักเร็วตัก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 เอาตักเองตักนี่เห็นไหมนี่โอ้ยโอ้ยตักตักเอเมนเอเมนลูกเอเมนเอเมนเอเมน วิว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  อ่านั่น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  อ่านั่นนั่นนั่น อ่านั่นนั่นนั่น นี่ อ่านั่นนั่นนั่น เอา ตักใส่ในนี้
Bye bye.
เอมิน